พี่ก๊วยขับรถครับ พี่ก๊วยนั่งรถครับผม แม่ไปตลาดมาพี่ก๊วยรอดักดักรอแม่ครับ พี่ก๊วยขับรถครับผม ไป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  ถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับผม อะไรอะลูกอะไรติดตรงที่ตาลูก ฮะอะไรติดตรงที่ตาหนูขาวๆอ่ะลูก เอออยู่นี่ก่อนกินข้าวอิ่มแล้วก็อยู่บ้านก่อนนะลูกนะเมื่อกี้น้ำตาลก็เพิ่งกินเสร็จ น้ำตาลเพิ่งกินเสร็จเออน้ำตาลกินข้าวหมดชามเลย ตาลเพิ่งกินเสร็จก็อยู่นี่ก่อนนะลูกนะ อยู่บ้านก่อนนะลูกนะ อยู่บ้านก่อนนะครับลูกอยู่บ้านก่อนนะคะคนเก่งของแม่คนสวยของแม่นะ อยู่บ้านนะ อันนี้ขี่มอไซค์มาทุกวันเลยเหรอลูกหืม อ๋อขี่มอไซค์กับแม่ทุกวันเลย เก่งรู้จักจับ รู้จักจับหน้ารถ ทำอะไรกัน หืม ทำอะไรกันนะลูก เออ สามสีแต่งตัว สามสีแต่งตัว ลูกชายอยู่ไหน ลูกชายจะเดินตามแม่ทำไมอ่ะลูกเดินตามแม่ตักตักตักทำไมครับ เออไม่ต้องตามแม่ลูกนั่งอยู่นี่แหละอยู่ในนี้แหละไม่ไปไหนแล้วตอนเย็นแล้วไม่ให้ไปไหนแล้วลูก ไม่ไปไหนแล้วครับ